เอาละค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาอ่าน
ค่ะ
SMS กันค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่ารายการไร้สาระมากขอบคุณค่ะนี่คือคำชมของรายการเรา
ขอบคุณครับที่ชมมา นั่นคือจุดประสงค์ของรายการของเราจริงๆนะเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยากจะยัดเยียดความไร้สาระให้กับคุณผู้ชมบ้าง
นั่นคือ vision ที่แท้จริงของเรา
บ้าไม่แบบ เครียด
ถูกต้อง
เลย
มาเยอะแล้วไงเราก็อยากให้คุณผู้ชมแบบสนุกสนานบ้าง
ครับ
ค่ะ
อ่าน SMS เลยไหมของส้มเขาบอกว่าของเล่นที่สุดฮิตเนี่ยนะคะคือหมอนซ่อนผ้าเป่าหนังยางม้าส่งเมืองเดี๋ยวก่อนม้าส่งเมืองคืออะไรอ่ะ
อืม
โอ้ตายแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนที่แบบใส่
ป้
ส้ม
ผ้าถุ
า
ไหวไหม
งอะไรปะมีผ้าถุงแล้วก็แบบมีกล้วยอะไรปะใช่ปะ
ขี่หลังขี่หลัง
นั่นมัน กล้วย
ม้าส่งเมืองคือขี่หลัง
โอ้ย
แล้ววิ่งมาตริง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 
เดี๋ยวอันนี้เสียชาตินะเนี่ยเกิดก่อนเขาเนี่ย
ตายตายตาย
ไม่รู้ไม่เคยเล่นน่ะเคยเล่นแต่แบบมาเก็บอะไรอย่างงี้จริง
ครับ
ป้าเกิดก่อนหนูไม่ใช่เหรอคะ
ๆอะไรยายอย่าดิ
ผู้ยายกล้าเนอะ
อ่ะต่อเขาบอกว่า
เขาบอกว่า
มีเล่นหมากเก็บด้วยชอบเล่นกับเพื่อนๆตอนเรียนพี่แจ๊คใหญ่เคยเล่นเปล่าเล่นหมากเก็บ
มาเก็บเล่นสิ
เมื่อกี้ไงเอาเมื่อกี้ไปไหนแล้วอะที่เป็นโซ่โซ่อะ
เล่นเหมือนกัน ไปแล้วค่ะไปกระกล่องเรียบร้อยแล้ว
นั่นแหละเอามาเล่นได้มาเก็บ
อืม
ถูกต้อง
เมื่อกี้พี่ส้มถามว่าใช้ไม้ตีล้อยางเปล่าจักรยานให้หมุน
ค่ะ ใช่
ถึงจะเหนื่อยแต่ก็สนุกอัน
อืม
สนุกสนุก
นี้พี่ส้มถามว่าคืออะไร
โอ้โหตายแล้ว
เอาจริงเราไม่รู้ว่า
เออ <laughs> มันก็เป็นล้อจักรยานที่เป็นยางอะนะ
ไอ้ ห่วง กลมๆแล้วเราก็เอาไม้ตีแข่ง
อ่า
แข่งกัน
กันใครล้มก่อนก็แพ้
เหมือนการแข่งรถในสมัยโบราณ
จริงเหรอ เดี๋ยวกลับไปแม่ไปเล่นกับแม่
ถูก
<laughs> ให้แม่ช่วยเล่น
ไปเดินกะลาได้ไหม
งงถามไม่ดีเดินกะลาคืออะไรงงอีก
อ่ะ
รู้เอากะลามาสองอันเราก็เดิน
โอเค
อ่า
เดินนี่
เขาบอกว่าน้องเกดน้องเมย์น้องพัดน้องฟ้าน้องพลอยหายไปไหนครับ
หืม <laughs> แล้วเขาหายไปไหนเหรอเขาคือใคร
ไม่รู้
ใครวะ
มีคนชมด้วยบอกว่า
เป็นแฟนคลับเราจะส่งมาคุยกันผ่านรายการเรา
ชอบรายการนี้มากเลยน้องส้มน้องออมน่ารักมากแต่ว่าพี่แจ๊คใหญ่ไม่น่ารักเลยเปล่านี่หนูเติมเอง
ครับผมขอบคุณมาก อันนี้นี่คลาสสิกเลยนะ
อ่ะ
ค่ะ
รถสังกะสีไขลาน
อ๋อ
อืม
ทุกวันนี้แพงมากนะฮะอันหนึ่งเนี่ย
จริง ใช่ค่ะเอามาขายย้อนยุคเนาะแพงเฮ้ย
เป็นหมื่น เป็นหมื่น
อืม
อะไร
จริงเห
บาง
พี่
รอ
อันไอ้รถสังกะสีเนี่ยบางอันต้องขายเป็นหมื่น
จริงเหรอ เพราะอะไรอ่ะ
ก็มันคือมันต้องเป็นสังกะสีแท้ๆจริงๆอันนี้โง่อีกแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่จะถามอะไรแบบพี่โง่ๆนะมันคือพี่ตอบไม่ได้ไง
แล้ว ทำไมหนูต้องเดือดร้อนด้วยหนูไม่เข้าใจเหมือนกันหนูต้องเดือดร้อนทำไม
รถสังกะสีไขลานถ้าเป็นแบบของสังกะสีแท้ๆนะเดี๋ยวนี้มันมีทำออกมาใหม่แต่ไม่ใช่สังกะสีแท้ถ้าเกิดว่าเป็นของย้อนยุคจริงๆอันเป็นหมื่น
อืม ค่ะ อืม
หายาก
ง่ายๆเนาะหลังคาบ้านพี่ส้มก็ได้แล้ว
มันไม่ได้
โอ้ โอ้ยได้สินู่น <laughs> บ้านยังอยู่ไกลอยู่นะ
เหรอ เขาถามว่าออมกินอะไรถึงได้ซ่าจัง
ต่อต่อ อืม
กินอะไร
ไม่รู้
ซาบซ่าหรือซ่าอย่างเดียว
กินโซดาค่ะ
อืม
จริงๆแล้วออมกินงูนะฮะงูที่ออมเลี้ยงไว้อ่ะ
ใช่ไม่มีงูอย่างเดียวแล้วมีตุ๊กแกมีอึ่งอ่างวันนั้นจะบอกลืมเล่าถ่ายอึ่งอ่างกับบีขึ้นบีบีคังคกแล้วอ่างอึ่งอ่างยิ้มด้วยอ่ะยิ้มแบบ
มีตุ๊กแก คางคก คางคก คางคก
พี่ว่าส้มไม่ไหวนะจริงๆนะ
งงตั้งแต่มาส่งเมืองแล้วอะ
ส้มงงมากต้นรายการแล้ว
พูดว่าคางคกเนี่ยอึ่งอะ
ไม่จะบอกว่าคางคกอะที่
มันยิ้ม
มันยิ้ม
ก็เลยอยากแบ่งปันให้ดูเพราะเวลาจับมันถ่ายรูปแล้วมันยิ้มงี้น่ารัก
เกลียดมากอะ
น่ารัก
น่ารักค่ะ
ไม่ไหวอะ
น่ารักจริงๆเดี๋ยวไว้เอาให้ดู
ดีแล้ว ครับ
มีอีกไหม SMS ของเรา
ต้องไม่เอาอะ
ไม่ต้องมีแล้วนุ่นดีกว่าไหม
มี
อ่า
ชูป้ายแล้ว
อะไรปิดรายการแล้วเหรอ
อ่า
โห
หมดเวลาแล้วไปกินเวลาช่วงนัตติงเขา
ค่ะ อ่ะ อีกสักอัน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 
อีกสักอันหนึ่งเหรอ อะไรดีอ่ะ
รายการนี้เหมาะสำหรับวัยกำลังเจริญเติบโต
คือเด็กๆน้องๆหนูๆที่กำลังเจริญเติบโตคือหยุดดูก่อนก็ดีนะฮะ
เดี๋ยวจะเสีย
สมองพังนะลูกจริงๆ
โตแล้วจะเสีย เหมือนพี่แจ๊คใหญ่ใช่ป่ะ
จริงๆฮะสงสารเด็กๆน้องๆเยาวชน
เริ่มไปเริ่มไป
อืม
อ้าวหมื่นก่อนที่จะจากกันไปต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆ
ค่ะ
SMS เลยรวมถึงสายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาคุยกับเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุก SMS จริงๆแหละเพราะว่าทุก SMS นี่เหมือนเป็นอะไรเดียเป็นเหมือนยาชูกำลังเป็นเหมือนสิ่งที่สนับสนุน
อืม
กำลังใจ
เราเป็นเหมือนกำลังใจให้เรา
แฟนคลับด้วยของรายการของเรา
ใช่ถูกต้องก็ย้ำกันอีกที Facebook นะคะเข้าไป search ออมซ่ามาทั้งแก๊งกันได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่
ทีมงานแกล้งผมอะฮะ ฮะ
นั่นมันชื่อ
อายอ่ะเอาจริงนะอายนี่
อันนี้
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
นี่ Facebook นะคะข้างล่างนี้นะคะ
อืม
search ออมซ่ามาทั้งแก๊งได้ค่ะวันนี้
อ่า ติชมได้อะไรอย่างงี้
ใช่ไปติชมได้ไปด่าได้เลยแต่อย่าด่าออมนะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้พี่แจ๊คใหญ่พี่ส้มแล้วก็ออมลาไปก่อนพบกันใหม่อังคารหน้าสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ